ครับผมนะครับวันนี้ก็ได้แค่นี้ครับผมเร่งเต็มที่นะครับนะวันโก้กับ กับหลวงพี่นะครับนี่กับเพื่อนอีกหนึ่งคนนะครับผมวันนี้มาช่วยกัน นะครับ พรุ่งนี้ก็น่าจะได้ เสร็จโครงสร้างครับคุณแม่นะครับ นี่ครับ ขอบคุณครับขอบคุณคุณแม่จันเพนนะครับผมจันเพนดีซี่นะครับมิสเตอร์แลนนะครับ อ่าที่ มอบความ สุขให้กับครอบครัวนะครับ ให้ได้ มีบ้านให้น้องช้างนะครับผม น้องรุ่งเรืองนะครับ วันนี้ วัดโก้ก็ สู้เองนะครับกับเพื่อนๆและน้องนะครับซึ่งเป็น บวชเป็นพระมาแปดพรรษาเก้าพรรษานะครับวันนี้ก็มาร่วมด้วยช่วยกัน นะครับขอโมทนาบุญนะครับกับคุณแม่ จันเพนนะครับผมมิสเตอร์แลนด์และครอบครัวนะครับ นี่อันนี้ก็เสร็จโครงสร้างก็ ยังรอนะครับ สันไทยต่อไปนะครับผม นะครับวันนี้ก็ เลิกงานนะครับเลิกงานแล้วต้องกลับไปหาน้องรุ่งเรืองแล้วนะครับผม สวัสดีครับ สวัสดีแม่ๆครับผมวันนี้กับ เด็กชายโก้นะครับวันนี้ ทำ โครงสร้างนะครับ เดี๋ยวเรามา นี่ครับ วันนี้ บุกเดี่ยวครับผม ทำกับแม่ควานนะครับ เก็บงานนะครับ เอาให้เสร็จครับวันนี้เสร็จแน่นอนนะครับเจอกับ เด็กชายโก้ <laughs> นี่ครับกันศาสตร์บ้านน้องรุ่งเรืองครับผม รู้สึกเวียนเวียนหัวแล้วแหละนะครับตั้งแต่เช้า แดดก็ร้อน ครับ ขอบคุณคุณแม่จันเพนนะครับดีซีนะครับ มิสเตอร์แลนนะครับและครอบครัวนะครับผม ที่มอบ คะแนนนะครับเพื่อไปทำกันศาสตร์ต่อจาก จากบ้านอีกนะครับผมเพราะว่ายังล่มยังไม่มีนะครับ
มองไปท่านวัดอยู่กับเขา ลงมากินข้าวก่อนเด้อ